ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่สำนักงานใหญ่ของ CRRC หรือว่า จงกัวจงเชอหรือที่ภาษาอังกฤษ ย่อมาจากคำว่า China Railway Rolling Stock Corporation Limited นะครับผู้ผลิตรถไฟ รายใหญ่ที่สุดในโลกครับ ตอนนี้เราก็ เดินมาถึงเป็นสวนสาธารณะเนาะก็คืออยู่ตรงริม ถนนใหญ่ตรงนี้นี่เองนะครับ เดินมาวันนี้อากาศร้อนพอสมควรนะแต่ว่าผมใส่เสื้อคลุมมาก็เลยรู้สึกร้อนนิดนึง บรรยากาศดีบรรยากาศดีเนี่ยลองดูข้างหลังนะครับ เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอเนี่ยก็เป็นต้นไม้สวยงามเลย และใช่ครับเรามาถึงที่